หมอจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องวิตามินฉีดผิวอะมีทดลองในราคา เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยค่ะ สูตร Vital Glow ของเรานะคะ คือสูตรนี้หลักๆอะก็คือจะเป็นวิตามินซีเข้มข้นนะคะสำหรับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะแล้วมันจะทำให้ผิวเรานะคะใสมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องเห็นผลตั้งแต่เข็มแรก ก็สำหรับคนที่แบบกินผักผลไม้น้อย แล้วก็ช่วงนี้ภูมิคุ้มกัน drop ๆอยากจะผิวใสด้วยแข็งแรงด้วยเป็นหวัดน้อยลงนะคะ แล้วก็เราจะสามารถที่จะขาวอย่างเป็นธรรมชาติได้ของเรานะคะ จะทำถูกต้องก็คือมีทั้งแพทย์แล้วก็มีทั้งพยาบาลประจำคลินิกนะคะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยเก้าสิบเก้า บาท เอาฉีดเอาสารไม่ดี คือถ้าเกิดมันไม่ดีจริงอะเราไม่ให้ลองในราคาถูก หมายถึงว่าเราลองเพราะเรามั่นใจว่ามันดีเรามั่นใจว่าจะมาซื้อซ้ำแค่นั้นเอง ถ้าฉีดผิวก็อย่าลืมสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำอย่างเช่นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์เราก็ออกกำลังกาย การฉีดผิวไม่สามารถชดเชยสิ่งที่หมอพูดได้เลย มันแค่เป็นส่วนที่เสริมขึ้นมา เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็สวยขึ้นผิวดีขึ้น